เทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ
การออกแบบอัลกอริทึม การเริ่มเขียนโปรแกรมต้องออกแบบการทำงานของโปรแกรมขึ้นมาก่อน หรือเรียกว่า การออกแบบอัลกอริทึม ทำได้โดยสร้างลำดับของคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน เช่น ถ้าต้องการให้ตัวละครเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเก้า สามารถเขียนได้ดังนี้ เริ่มต้น คลิกเมาส์ เดิน หนึ่งร้อยเก้า จบ คอมพิวเตอร์จะทำงานตามคำสั่งอัลกอริทึมได้อย่างถูกต้องนั้น ต้องออกแบบอัลกอริทึมให้สมบูรณ์ โดยตรวจสอบเงื่อนไขให้ครบทุกกรณี แล้วจึงพัฒนาเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ถ้ามีส่วนใดผิดหรือไม่สมบูรณ์ สามารถปรับปรุงอัลกอริทึมได้ แล้วจึงแก้ไขโปรแกรมต่อไป ตัวอย่าง ถ้าต้องการออกแบบอัลกอริทึมประมวลผลการสอบ โดยวิชาที่สอบจะมีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ถ้าทำได้มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ คะแนน จะสอบผ่าน และถ้าได้น้อยกว่า ห้าสิบ คะแนน จะสอบไม่ผ่าน ปัญหานี้ข้อมูลรับเข้าคือคะแนน ส่วนข้อมูลส่งออกคือผลการสอบ เราอาจเขียนอัลกอริทึมได้ดังนี้
เริ่มต้น รับคะแนน x พิจารณาว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ จริงหรือไม่ ถ้าจริง ผลสอบผ่าน ถ้าเท็จ ผลสอบไม่ผ่าน แสดงผลสอบ จบ
การออกแบบอัลกอริทึมควรเขียนการทำงานหลักๆออกมาก่อน สำหรับการทำงานย่อยๆ อาจแทรกเข้ามาภายหลังได้